สวัสดีครับผม เช้านี้นะครับ อันนี้เป็นฟาร์มของ A&K ฟาร์มนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ อำเภอปราสาทนะครับ เอ่อ วันนี้จะมารีวิวโรงเรือนครับ เป็นโรงเรือนที่ เอ่อ กางด้วยสแลนนะฮะ เอ้ย กางด้วยมุ้ง มุ้งเขียวนะครับผม เพื่อป้องกัน แมลงครับ ตอนนี้ทางฟาร์มเราเนี่ย เจอปัญหาเรื่องของหนอนนะครับ หนอนเยอะมากครับ ตอนนี้คือกำลังแก้ปัญหาอยู่ครับ อ่า คือ ที่จะให้ดูนี่คือ มันเป็นการทดสอบนะครับ ว่ามุ้ง มุ้งเขียวแบบ แบบเนี้ยที่หาซื้อได้ตาม ร้านเกษตรทั่วไปเนี่ย สามารถกันหนอนได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมก็จะเห็นเขาจะใช้ ใช้มุ้งขาวกันใช่ไหมครับ สามสิบสองตาอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่นี่คือผมทดลองใช้มุ้งเขียวดู คือผมไม่ได้กะว่าจะกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรนะ ขอ ขอแค่แบบว่า กัน กันได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าปัญหาคืออะไร อ่ะ ฝั่งนี้นะครับ เป็นแปลงผักที่ ปลูกขึ้นมาแล้วก็มันไม่มีมุ้งเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม มันไม่มีมุ้งนะครับผม ก็คือโล่งๆเลย ตอนแรกอ่ะก็ไม่กะที่จะใส่มุ้งนะ กะก็ ก็ว่าจะ ทำเป็นแบบนี้แหละ ก็คือเป็นแปลงเปิดแบบเนี้ย มันโล่งดีแล้วก็อากาศมันถ่าย ถ่ายเทสะดวกนะครับผม คือผักมันก็ต้องการอากาศที่ถ่ายเทนะ เดี๋ยวผมพามาดูนี่ เห็นไหมครับ ดูครับ นี่คือหนอนนะครับ เป็นหนอนพวกหนอนผีเสื้อ หนอนกลางคืน ผีเสื้อกลางคืนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ดูครับ นี่ เห็นไหมครับ เพื่อนเห็นหนอนไหม ผมปรับซูมใหม่ อ่า เห็น เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเอามันออกมา นี่ครับ หนอน สักครู่นะครับ จัดการมันก่อน อ่า แล้วมันมีแบบนี่ทุกต้นนะ จริงๆอ่ะ มันมีทุกต้น แล้วก็มัน มันฉลาดด้วยนะครับ มันจะอยู่ต้นละตัว ต้นละตัว เนี่ย เห็นไหม ดูนี่ครับ นี่ นี่ก็ต้นหนึ่ง นี่ นี่ก็ต้นหนึ่ง เนี่ย มันจะอยู่ต้นละตัว ต้นละตัว คือเหมือนมัน เป็นหน่วยคอมมานโดเลยครับ มันหย่อนไว้ต้นละตัว ต้นละตัวนะครับ มันก็จะทำให้แบบว่า เราเสียหายในเรื่อง การยอดขายอะไรเงี้ย มัน มันจะไม่ได้ เพราะว่าเราต้องเด็ดใบนู่นนี่นั่นทิ้งเยอะอะไรเงี้ยครับ อืม นะครับผม เพราะว่าอีกอย่าง หนอนพวกนี้มันเยอะด้วยครับ ที่หน้าหน้าฝนเนี่ย ตอนนี้มันหน้าฝนแล้วมันมากับพวก ผีเสื้ออะไรที่ บินอยู่ตามถนนอะไรเงี้ย ช่วงนี้จะมีผีเสื้อเยอะนะครับ ก็เลยไม่ไม่ไหวครับ รู้สึกว่าต้องมาลองทำ แปลงแบบนี้ดูนะครับ แบบกางมุ้งอะไรเงี้ย จะต้องลองทำแบบนี้ดูว่ามันมันจะช่วยได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งลงไป นี่ผมก็เพิ่งลงไป นะครับ สำหรับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อกับเราก็ อ่าอาจจะมีอย่างนี้บ้างนะครับ อาจจะมีใบ ผักที่แบบว่าใบโดนหนอนกินอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เจอปัญหาเรื่องนี้จริงๆนะ เจอปัญหาเรื่องหนอนอะไรเงี้ย อืม นะครับ ก็ถือว่าเออปลอดภัยอะไรอย่างนี้ไปแล้วกันนะ เนาะ โอเคสำหรับใครที่ต้องการที่อยากแบบว่าสร้างโดมแบบนี้นะครับ เนี่ยที่จะสร้างโดมแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนเรื่องการการทำโดมแบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็เรื่องของกิฟอะไรเงี้ยว่าต้องซื้อแบบแบบไหนมามามาใช้นะครับ ใครที่ทำเกษตรอยู่แล้วก็ต้องการที่แบบเฮ้ย สนใจเรื่องโดมเนี่ยใช้งบเยอะไหม ทำแล้วมันแข็งแรงไหมนะครับ โดมพวกนี้นี่ มันมันมันใช้งบไม่เยอะนะครับ มันใช้งบน้อยน้อยมากน้อยกว่าการทำโรงเรือนแบบนี้อีก เนี่ยน้อยกว่าการทำโรงเรือน แบบเนี้ยแบบนี้ใช้เงินใช้เงินเยอะนะครับ แต่แบบโดมเนี่ยใช้เงินน้อยเพราะว่าดูครับมันไม่มีเสานะ มันก็เป็นเหล็ก มันก็เป็นเหล็กหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองอะไรเงี้ยมันเป็นเหล็กหนึ่งทับสองมา มาดัดโค้งเอานะครับ ที่เหลือก็คืออุปกรณ์ดัดโค้งของ ของเรานะ เออ นี่แค่นั้นเลยนะครับผม แล้วก็แปลงเนี้ยมันยังไม่มีหลังคานะครับ อ่า นี่แปลงนี้ยังไม่มีหลังคา ก็จะทำโดมแบบนั้นแหละ มาใส่แปลงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันหน้าฝนแล้วนะ แล้วเมื่อก่อนเนี่ยที่ทำแบบนี้เพราะว่าปลูกขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็ยังไม่ใช่หน้าฝนอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ แต่ตอนนี้มันหน้าฝน มันก็เลยต้อง ทำโดมใส่นะครับ แต่ก็ แต่ก็คงต้องกางกางมุ้งเหมือนเหมือนเหมือนกันกับแปลง เมื่อกี้นะ คงต้องกางวันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีแปลงเดียวนะครับ ต้องค่อยๆทำ ทำไปเรื่อยๆนะ เนื่องจากมันมันใช้งบประมาณเยอะนะครับ ใช้งบประมาณในการทำอ่ะเยอะ อ่า นะครับผม สำหรับ ที่สวนของเรานะครับ ก็มีทั้ง เป็นแบบ แบบรางนะครับ แล้วก็แบบแบบกล่องแบบกล่องนั้น เอ่อเพิ่ง เพิ่งเพิ่งทำได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เป็นแบบกล่อง มาทดลองใช้ดูว่ามันมันจะปลูกได้ไหม มันก็ปลูกได้เป็น เป็นบางอันนะ ปลูกได้เป็นบางอัน เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ ก็ปลูกได้นะครับ อันนี้เป็น ผักคอสนะครับ ปลูกได้ดูรากครับ เห็นไหม อ่า ก็ปลูกได้ อันนี้คือรางกล่องเนี่ยจะเป็นรางที่แบบว่าทำมาเพื่อ ผักที่ต้องใช้ระยะเวลานานในการปลูกนะครับ ใช้กว่ามันจะโตอะไรเงี้ยมันนาน อย่างอย่างคอสเนี่ยมันมันมันไม่ได้นานนะคอสเนี่ยเอามาทดลองลงดู แต่ที่ที่ที่นานคือตัวนี้ครับ นี่คือพวกฟิลเล่ เนี่ยอันนี้ก็มีรอยรอยหนอน นะครับ พวกฟิลเล่ครับ ฟิลเล่นี่จะนาน ก็คือถ้าลงปลูกพร้อมกันกับ ตัวฝั่งเนี้ย กับพวก green green oak green oak อะไรเงี้ย มันก็ยัง มันยังไม่โตนะครับ ก็เลยต้องเอามาลงรางแบบนี้ไว้ นี่ก็ปล่อยยาวๆเลย โตเมื่อไหร่ก็ก็ขายนะครับ อ่า โตเมื่อไหร่ก็ขาย มันไม่ขมนะครับ หลายๆคนบอกว่า เอ้ย ผักถ้าเกิน สี่สิบห้า วันขมไหม ของผมไม่ขมนะครับ เกินก็ไม่ขมอะเอาจนโตนะครับ แล้วค่อยค่อยขายเลย เออ เกินมันก็ไม่ขมไม่ มันไม่อะไรนะ ผมว่ามันอยู่ที่พันธุ์นะครับผม ใครที่แบบปลูกปลูกมาแล้วขมอะไรเงี้ย ต้องลองลองเปลี่ยนพันธุ์ดูนะ มันอยู่ที่พันธุ์ อันนี้ผมเนี่ย กว่าจะเป็น อ่า พันธุ์ตัวเนี้ย ผมก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนมาจากพันธุ์นู่นพันธุ์นี่อะไรเงี้ย จนมาถึงพันธุ์นี้ เออ จนมาถึงพันธุ์นี้นะครับ อ่า ฝั่งนู้นก็เป็นรังรังเปล่านะกำลังเตรียมเตรียมขึ้น กำลังเตรียมขึ้นรัง คือเมื่อก่อนแปลงแปลงนี้เนี่ยจะจะไม่ใช่ เป็นแบบกล่องแบบนี้ มันจะเป็นแบบโฟมแบบโฟมโฟมยาวไปนู่นเลย อ่า โฟมยาวไปทั้งแถบทั้งแถบนู่นเลย เป็นโฟมยาว แต่พอลองแล้วมันมันมีปัญหานะครับ มันสู้แบบกล่องแบบเนี้ย สู้แบบกล่องไว้เนี้ยไม่ได้ แบบกล่องนี้มันเย็นนะครับ มันเย็นกว่า ไม่รู้ทำไมนะ แต่มันเย็นกว่า อ่า ถ้าวิธีแบบโฟมยาวอ่ะ น้ำก็จะค่อนข้างร้อน น้ำจะค่อนข้างร้อน แต่แบบนี้มันเย็นกว่านะครับ เออ โอเคครับ ยังไงก็จบการรีวิวเท่านี้นะ ใครมี เอ่อ ความคิดเห็นหรือว่าอยากเสนอแนะยังไง หรือว่าเคยทำมาแล้วแบบเนี้ย อ่า เนี่ย เคยทำมาแล้ว มันกันไม่ได้ หรือว่ากันได้ยังไงเงี้ย สามารถแนะนำได้ เพราะว่า คือผมก็ไม่ได้ไป เรียนรู้อะไรจากที่ไหนนะ ก็ดูจาก YouTube บ้าง แล้วก็คิดเองบ้างว่ามันน่าจะได้อะไรเงี้ยนะครับ ใครที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยช่วยแนะนำหน่อยนะ ไอ้ตัวเนี้ย ใครที่มีประสบการณ์แล้ว จะได้แบบว่า ไม่ ไม่ต้องลงทุนเยอะอะไรเงี้ย บางคนอาจจะบอก เฮ้ย พี่เปลี่ยนเป็น มุ้งขาวเลยดีกว่า อะไรเงี้ย เออ โอเคครับ สำหรับวันนี้ครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ